เอาละครับ สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ part สองกับ Resident Evil สอง Revelation frame rate ตกอีกแล้วนะครับ
What? Who the fuck is quoting poetry?
อะไร
Are you afraid? You can tell me.
แกกลัวไหม
Talk to
บอกฉันนะ
What are you talking about?
แกพูดถึงอะไร
Those bracelets change color in response to fear.
กำไลจะเปลี่ยน สีเมื่อแกกลัว
And who exactly are you?
So much suffering. You don't even know what to be afraid of yet.
มันพูดอะไรของมัน แปลไม่ ค่อยได้นะครับ
Is she talking to us or at us?
แต่น่าจะเกี่ยวเกี่ยวอะไรครับ มันจะทำให้เรากลัว อย่างที่ผมว่าเลยครับ เราโดนเหมือนเล่นตลก อยู่
This looks like a way out.
ขาดเฟือง
Fucking technology.
โอเค ล็อก เราต้องไปหาเฟืองนะครับ เฮ้ย กล่อง อ้าว ได้เพชร ได้พลอย
Uh.
ลงมาบ่อยๆนี่รวยไม่รู้เรื่องนะครับ
Yeah, let's take one home.
อ้าว โอเคอยู่นี่
Look at this machine. There's something stuck in it.
ไม่มี ไม่มีพลังงาน เราจะไปหาพลังงาน อ้าว บันไดขาด
The power must be off. Maybe there's a switch?
บันไดขาด อ่า โอเค ส่งไมล่าไป เธอคือผู้โชคดีไมล่า เอ้ย เจอกล่อง อีกละ กล่องอะไร อ๋อ โอเค ได้เพชร ได้พลอย อ๋อ มาปลด ปลดล็อกประตู
Claire, this way!
แคร์ทางนี้ เมื่อกี้เห็นประตูหนึ่ง
Maybe once we're outside, we can find someone to help us.
บาน จะหาใครช่วยละ เออ ยายหนูเอ้ย ช่วยตัวเองก่อนเถอะ เสียงใคร
I just want to get out of here.
ฉันก็อยากออกไปนะไมล่า แต่เราก็
Let's not get ahead of ourselves.
เอ้ย
Shit, more of them!
เอาททีเดียวตายเว้ย เฮ้ย กล่อง โอ้กระสุน กระสุนหายากมากเลยครับ ต้องค้นทุกห้อง ต้องค้นทุกห้องเพื่อหากระสุนใช่ไหมเนี่ย จดหมายนักโทษ ที่ไม่อ่านไม่ใช่อะไรนะครับ อ่านไม่ออก อุ้ย อุ้ย อุ้ยว้าว นี่ ต้องตี ตีหัวมัน โอ้ไม่ตายด้วย ต้องยิงหัวแล้วกัน เอ้ย ตัวอะไรวะ ไม่เคยจะยิงโดน โอ้ย นี่มัน มาจาก ไอ้นี่ครับ Resident Evil ภาคสี่ ไอ้สเต็ป สเต็ป เอ่อ อะไรนะ ยิงให้ยิงหัวแล้ว แล้วมันจะเจ็บตา แล้วก็เตะ
Could use your help.
ขอแฉลงใช่ไหม ได้ จัดให้ อะไรเนี่ย เอ้า ไม่ใช่อีก หาใหม่ หาใหม่ อื้อหือ วิธีเปิด เอ้า หน้าจอเริ่มแดงแล้วนี่ครับ เริ่มเลือดอาบแล้ว แต่เรายังไม่เติม เราใจแข็งมาก เพื่อเป็นการประหยัดสมุนไพร เฮ้ย ปักหัวแบบ Evil Within ได้ไหมเนี่ย มันไม่เห็น เอ้า ได้ ตายสิครับ โอ้โห
Don't go dying on me!
จบ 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 ยอม โอ้โห เอาล็อกอีก เอาเข้าได้ กุญแจ อ้าว นี่มันห้องเดิมนี่ อ๋อ แสดงว่า ต้องไขไอ้ ประตูที่ล็อกเมื่อกี้ แล้วก็กลับไปที่เดิม หืม แล้วประตูที่ ไขไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง นั่นไง ชัดเจน เฮ้ย แมงกุจี แมงกุจิ แมง แมงกุ จี
Of course there had to be bugs.
มันคือแมงกุจีสีอีสาน อืม ไมล่า ไมล่าจะกลายเป็น เอ้ย เดี๋ยวแล้วลงมาแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย ถ้าเป็นปกติโดดเกาะได้แล้วนะครับ อ๋อ แต่ฝั่งนี้โดดเกาะไม่ได้ อ้าว แค่นี้ก็โดดได้อยู่มั้ง แคลร์เอ้ย กล่องก็มี follow อะไรนะ เอฟ สอง follow เอฟ หนึ่ง รอ มี มีอะไรไหม ไฟฉายส่องแสง นำทาง เจอแล้วพลังงาน เปิด นั่นไง เปิดปุ๊บเป็นเรื่องเลย
Kidding me?
อุ้ย เอาตาส่องแสง โอ้ แสบตา ไปแล้วครับ อ้าว โอ้ย นี่ไง โอ้โห เหลือช่องนึง ไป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  ต้องฆ่ามันปะเนี่ย ไม่ฆ่าก็ได้มั้ง เปลืองกระสุนอะไม่อยากยุ่งกับมัน ขึ้นมาดิไมล่า มันปีนได้ไหม ดูดิมันปีนได้ไหม มันปีนได้ไหม
I was almost a Claire sandwich.
มันปีนได้ไหม
Oh, did Barry tell everyone that story?
ปีนไม่ได้ เว้ย
At least we got power.
เอ้ย ปีนได้ ไอชิบหาย เอ้ย ปีนได้เฉยเลย โอ้ย เปลืองกระสุนกว่าเดิมอีก ไม่น่าเลย ไปแต่แรกก็จบแล้ว โอ้ย ชิบหาย หน้าแดงเลย เอาแล้วไปทางไหน อ๋อ ไอประตู โห ไอ้นั่นเร็วเหลือเกินเว้ย มันมีบันไดอีกฝั่งหนึ่งนี่ เราไป ไม่เอาดีกว่า ได้อยู่มั้ง ใช้ฝีมือหน่อย อืม ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ โห แดงขนาดนี้เชียว อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันถึกจังอะ โอ้โห เลือดออกอีก เอา โอ้โห โอ้โห เลือดออก อันนี้แหละ ห้ามเลือด โอ้ หายละ โอ้โห ต้องยิงหัวนะครับ ไปยิงส่วนอื่นเปลือง <sighs> เหนื่อยใจ เจอสองสามตัวนี่จุกนะครับ เจอไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย แต่ยิงหัวได้อยู่มั้ง นั่นไง พูดยังไม่ขาดคำเลย อืม เอาไงดีวะ อุ้ย นี่ ไหน มาเจอกันสักตั้ง คิดว่ากลัวไหม กลัวไหม อุ้ย แล้วทำไมมันไม่เป็นไรอ่ะ ต้องลูกซองเท่านั้นเหรอ โอ้โห ล่วงคู่เลย ต้องลูกซองเท่านั้นครับ โอ้ ขอบคุณมาก มอยล่า หาเรื่องแท้ๆ โอ้โห เอ้า เรายังไม่ได้ไปเอา อ๋อ ไอ้เฟือง เฟืองอยู่ห้องไหนอะ ไปทางนี้แหละเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ไปทางนี้แหละเฟือง โอ้ย ปืนป๊อกแป๊กทำอะไรไอ้บ้านั้นไม่ได้ครับ ต้องลูกซองเท่านั้น อุ้ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> ไม่น่าเอาระดับ normal เลย จะเอา easy มากกว่า มันถึกเหลือเกิน เออ ไป ไปด่านต่อไปกันดิ ฮะ อย่านะเว้ย โอ้โห ไม่ยิงหงยิงหัวมาแล้ว ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห มาเป็นฝูงเลย ระเบิดไปกิน ตายยัง นายจะตายแล้ว อุ้ย โอ้โห บรรจุกระสุน ช้าเหลือเกิน อุ้ย ตายไหม อ้าว ปรากฏว่าตายครับ ปรากฏว่าตายครับ โอ้โห <laughs> ตูรอดแล้ว แล้วนี่อะไร เอาไม่ได้หรอกมั้ง ไม่ล่ะ มาทำงาน เอาโอ้ ตกใจนึกว่าเปิดไม่ได้ หืม เสียงอะไรฮือฮือ เอา เอาโอ้โอ้มอยล่าโดนกัด โอ้ยเปลี่ยนตัวมาใช้ไอ้นี่แล้วกัน โอเค จบ จบสักที กระสุนตูเหลือแค่นี้ เอ้า มันมีสองชั้นเหรอเนี่ย ผมไม่ต้องผลักแล้วมอยล่า โอ้โห ยังมาอีกเพียบเหรอ โอ้ ตาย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  เอา ไมล่าอีกชั้นนึง แล้วถ้าตอนนี้เราเปลี่ยนตัวล่ะ โอ้ยชิบหายกระสุนก็จะหมด ไมล่า ไวๆดิ โอ้ยแตกแล้ว ไมล่า ไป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  ไมล่า รีบมาเลย ไมล่า <sighs> อยากจะบ้าตาย ไปอย่านะเว้ย อย่าบอกนะ มึง มึงยกประตูได้ด้วย
Like that place very much.
โอ
Where do you think we are?
้ โอ้โห ตายครับ ตาย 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 โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นมาได้ครับ ยังไงเราก็ไปต่อ เอาอีกแล้ว
Said the poor lost soul as she lamented her fate.
Ugh, again with these stupid bracelets.
Who are you? I want answers.
แกเป็นใคร ฉันอยากได้คำตอบ
I am the Overseer.
ฉันคือ Overseer
Fear requires an audience and a conductor.
Overseer.
Overseer
You must go to the Vosik.
เธอต้องไปที่วัดเซก ที่
What do you want from us?
ที่ที่ชีวิตเริ่มต้นเหรอ
Nice. Real nice.
มันหมายความว่ายังไง แต่ก็ต้อง ต้องอะไรเนี่ย ต้องไปตามมันบอก ไม่มีทางอะ เราจะไปยิงหัวมัน เหลือปืนอยู่เจ็ดนัด
Claire, look! Over there!
หอคอยส่ง วิทยุ
A radio tower. Maybe we can send an S O S.
ไปที่หอคอยส่งวิทยุ โอเค จัดไป อืม มีรูเข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ โอเค
Could use your help.
อ๋อ อยากได้แฉลง จัดไป เอาอีกละ เออ ทีเดียว ทีเดียวได้ กระสุนลูกซอง สองนัด กระโดด โอเค
See? You can do it.
อ่ะ เธอทำได้ โอ้โห
I gotcha.
Fuck you, Hollywood. That wasn't even close to easy.
Listen, Moira, I'm really sorry. I don't know what I got you mixed up in.
ถึงกับด่า ถึงกับด่านะ ครับ
Barry will never forgive me.
ยกโทษให้ ฉันเถอะไมล่า
This isn't your fault.
ไม่ใช่ความผิดเธอ
Also,
เอาแล้วเมื่อ กี้
Barry can kiss my ass. The guy bitches and moans and granny swears about everything.
ไม่ใช่ความ ผิดเธอแล้ว แล้วจะโวยทำไม แล้วจะโวยทำไม อ้าว เฮ้ย ทำไมมันถึงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ เกมจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ไปไม่ได้อีก ส่งสัญญาณวิทยุ แล้วคนก็มาช่วยกลับจบ
So?
No, it's dead.
อ่ะ จบข่าวครับ ว่าแล้วมันต้องไม่ง่ายขนาดนั้น ต้อง
You stay here. I'm gonna go check it out.
เธออยู่เนี่ยแหละ เดี๋ยวฉันจะไปเช็คดู อ้าว เช็คให้เองเลยเหรอ เออ ดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปเจอไอ้หน้ากากเหล็ก อือหือ ไอ้จอมโหด ไอ้ซาดิส ไอ้ อืม
Right. This better work.
Fuck! Is anyone picking this up? My name is Moira Burton. My coworkers and I were taken here against our will.
ลูก ของไมรา ลูกของแบรี่เนี่ยครับไมรา
I don't know where.
ฉันไม่รู้ว่าที่ไหน แล้วใครจะมาช่วยได้เลยเนี่ย
We have these fucked up bracelets, and this crazy woman is talking to us. Some kind of monsters have killed the others. Please, send help. Please! Shit! Oh, one more time. My name is Moira Burton. <laughs>
อืม ไม่มีใครมาช่วยแล้วล่ะครับ
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อ้าว จบใช่ โอเค โอเค งั้นก็น่าจะจบ episode แรกหรือเปล่าครับ หรือมีต่อ แต่ว่ายังไง part สองก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ See you again.